เขามีความผูกพันกับบ้านเกิดนะครับ มีความผูกพันในการเป็นเด็กเกาะที่สมุย ในช่วงหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจแขวนสตั๊ด มิก้าชูนวลศรีก็มีความใฝ่ฝัน ว่าอยากจะมีทีมบ้านเกิด เป็นทีมระดับสักเซมิโปรก่อนก็ได้ ก็มีการเริ่มคัดตัวเลยฮะ มิก้าเนี่ยเป็นคนคัดตัวเอง เด็กจากเกาะสมุยก็เข้ามาคัดนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนสุดท้ายครับ ก็ได้ทีมชุดหนึ่งที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลเซมิโปรลีก และสุดท้ายครับ สมุยยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่สามารถที่จะผ่านนะครับ เลื่อนชั้นจากเซมิโปรภาคใต้ในฐานะแชมป์ขึ้นไปอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม โซนภาคใต้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จอห์นสตอรี่ครับ ทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับ เมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ มีข่าวฮือฮานะครับ เป็นผลการแข่งขันที่ฮือฮาของศึกฟุตบอลไทยครับ ในลีกไทยเนี่ย ในฤดูกาลหน้านะครับ เราจะได้มีทีมเกาะแท้ๆอีกทีมหนึ่งครับ เลื่อนชั้นนะฮะจากเซมิโปรขึ้นมาสู่ศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ในโซนภาคใต้ครับ นั่นก็คือทีมสมุยยูไนเต็ดนะครับ จากเกาะสมุยครับ นี่เป็นเกาะที่ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะ ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่อยากจะไปเที่ยวเกาะสมุยที่อยู่ชายฝั่งเนี่ยจะเป็นฝั่งสุราษฎร์นะฮะที่จะนั่งเรือไปนะครับโหชาวต่างชาติเนี่ยมาเยอะแยะมากมายในแต่ละปีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะมีโรงแรมห้างร้านเป็นเกาะที่ถือว่าเป็นเกาะขนาดใหญ่แล้วก็มีความเจริญมากๆ ตอนนี้พวกเขามีทีมบอลครับชื่อสมุยยูไนเต็ดและได้สิทธิ์นะครับเป็นแชมป์โซนภาคใต้ของศึกฟุตบอลเซมิโปรลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ทำให้เลื่อนชั้นสู่ศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ในโซนภาคใต้ในฤดูกาลหน้าครับ วันนี้ผมจะมาไล่เรียงกันครับว่าจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นจนกระทั่งเลื่อนชั้นสู่ลีกไทยลีก สาม เนี่ยของสมุยยูไนเต็ดนะฮะมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็มิก้าชูนวลศรีอดีตนักฟุตบอลนะครับระดับที่เล่นทีมชาติไทยไปเติบโตที่เวลส์นะฮะแล้วก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนแรกที่ไปจบยูฟ่าเอไลเซนนะครับมาอยู่กับทีมนี้ได้อย่างไรลงสนามกับทีมนี้ด้วยแถมยังเป็นทีมงานสตาฟโค้ชแถมยังเป็นถึงขั้นเป็นรองประธานสโมสรมิก้ามาทำงานกับทีมนี้ได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมจะไปไล่เรียงกันนะแต่ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับจอนเนี่ยฮะทุกช่องทางเลยเรามี Facebook เรามี YouTube นะฮะตอนนี้ Subscribe ก็ประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับคลิปต่างๆก็จะลงขนานกันไปนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงเริ่มต้น สมุยเนี่ยก็ต้องแบ่งเป็น สอง part ฮะสำหรับผมนะฮะถ้าจะเล่าเรื่องสมุยยูไนเต็ดต้องแบ่งเป็น สอง part เอา part แรกก่อน part แรกก่อนที่จะมีมิก้าชูนวลศรีสมุยยูไนเต็ดเนี่ยเริ่มต้นจากการที่มีรีสอร์ทเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งครับชื่อว่ามาราเลนาสปอร์ตรีสอร์ทเกาะสมุยครับนี่เป็นเหมือนกับเป็นธุรกิจ Resident ธุรกิจโรงแรมนะครับธุรกิจเรื่องของที่อยู่อาศัยที่พักอาศัยเนี่ยในเกาะสมุยที่เป็นรีสอร์ทชื่อดังนะครับเขาเนี่ยมีความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลแล้วก็สนับสนุนฟุตบอลนะฮะเริ่มต้นสนับสนุนเนี่ยตั้งโครงการนะครับภายใต้การดูแลของรีสอร์ทเนี่ยสนับสนุนกิจกรรมฟุตบอลทั้งในระดับประเทศนะครับแล้วก็ระดับนานาชาติสนับสนุนกิจกรรมต่างๆนะครับที่เวลามีฟุตบอลเข้ามาอยู่ในในเกาะสมุยเนี่ยภายใต้การทำงานผ่านทั้งฟีฟ่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติแล้วก็มีทั้งทำงานร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยมาราเลน่าเนี่ยเขามีการทำทีมฟุตบอลเยาวชนถ้าใครไปดูฟุตบอลเยาวชนในประเทศนะครับในรายการพวกเอกชนนะฮะเราก็จะได้เห็นทีมสมุยยูไนเต็ดนะครับในฐานะเป็นทีมเยาวชนนะก่อนหน้านี้นะไม่ใช่ทีมเป็นทีมอาชีพที่มีมิก้านะเขาจะส่งในนามสมุยยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะแล้วก็จะใส่เสื้อทีมดังๆของโลกเพราะว่าเขาไปเป็นพันธมิตรที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมีเปเชปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วก็บางทีก็จะมีชุดต่างๆนะฮะไม่เห็นเคยเห็นส่งในฟุตบอลยูธคัพของเอกชนเนี่ยหลายต่อหลายรายการนะอย่างเช่นช้างจูเนียร์ครับอย่างเช่นอาริยูธคัพเนี่ยผมก็เคยเห็นรีสอร์ทเนี่ยยังเป็น center ในการจัดค่ายเยาวชนของท็อตแนมฮอสเปอร์มาแล้วด้วยนะแล้วก็แม้แต่ทีมชาติกัมพูชาก็เคยมาเก็บตัวที่มาราเลน่ารีสอร์ทเกาะสมุยนะครับโดยพูดง่ายๆคือรีสอร์ทเนี้ยทำทีมฟุตบอลนะคล้ายๆกับพัฒนากอล์ฟคลับที่ชลบุรีก็จะมีทีมพัฒนารีสอร์ทนะครับแล้วก็พัฒนารีสอร์ทเนี่ยก็จะมีทำทีมเยาวชนเหมือนกันชื่อทีมพัฒนา เอฟ ซี เคยติดทีมชาติไทยด้วยจากพัฒนา เอฟ ซี มาลาเลน่านี่ก็เป็นโมเดลใกล้เคียงกันแต่อยู่ที่เกาะสมุยแต่พอมันเป็นเกาะสมุยครับการสร้างเยาวชนอย่างเต็มตัวการสร้างทุกอย่างเนี่ยมันจะติดขัดนิดนึงในเรื่องของการเดินทางทีนี้เนี่ยพอเขาอยากจะขยับขึ้นมาเด็กๆที่เริ่มต้นในช่วงแรกอาจจะอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบเนี่ยพอเติบโตขึ้นมาแล้วหลายรายก็ไม่ใช่เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีการขยับขึ้นโดยมาลาเลน่าฮะหลังจากนั้นก็มีไปทำธุรกิจไปทำโครงการเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยร่วมกับหัวหินนะฮะโดยใช้ชื่อว่ามาลาเลน่าหัวหินนะครับแล้วก็มีการปั้นนักเตะเยาวชนอย่างจริงๆจังโดยเยาวชนชุดแรกของมาลาเลน่าเนี่ยฮะไปอยู่กับทีมหัวหินซิตี้แล้วก็นนทบุรียูไนเต็ดซึ่งเครือข่ายของหัวหินซิตี้และก็นนทบุรียูไนเต็ดนั้นทางด้านของมาลาเลน่าโดยผู้บริหารนะครับคุณอุมาพรเกื้อสม บอร์ดบริหารของมาลาเลน่ารวมถึงมิสเตอร์มาเฮอร์คาซ่าเนี่ยทำงานร่วมกับโรเบิร์ตโปเคเลอร์ฮะผมเคยไปเจอโรเบิร์ตโปเคเลอร์อยู่ที่หัวหินเขาอยู่ที่คอนโดนะครับแล้วก็เล่าเรื่องที่ทำหัวหินซิตี้เนี่ยนะฮะตอนนั้นหัวหินซิตี้ยังมีเรเน่เดอไซเยนะครับเป็นอดีตโค้ชของเมืองทองยูไนเต็ดเป็นชาวเบลเยียมสนิทกับทางโรเบิร์ตก็ทำงานร่วมกับเรเน่เดอไซเยด้วยในการผลักดันนักเตะนะครับจากสมุยเนี่ยแหละฮะแล้วก็ฝึกฟุตบอลในระดับเยาวชนก็มาอยู่กับหัวหินซิตี้มาอยู่กับทางด้านของนนทบุรียูไนเต็ดแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนั้นเนี่ยนักเตะที่ปั้นขึ้นมาได้นะฮะ มีทั้งอิริกพงศกรสังขะโสภาที่เป็นดาวรุ่งทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่เป็นกองกลางตัวจริงของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียล่าสุดนะครับ รวมไปถึงสายฝนแก้วหานามอันนี้เป็นกัปตันทีมชาติลาวนะครับในชุดเยาวชนทีเนี้ยก็ทำงานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆและทีเนี้ยฮะมีอีกหนึ่ง part ครับที่เกิดขึ้นขนานกันจนตอนนี้มาบรรจบกัน ซึ่งช่วงเวลาต่อมาครับมาเลน่าก็มีการไปพูดคุยกับมิก้าชูนวลศรีซึ่งมิก้าเนี่ยพอย้ายจากเมืองไทยนะครับไปอยู่ที่ประเทศเวลส์นะฮะประมาณสัก สิบ ขวบหลังจากนั้นนะครับเขาก็ก้าวขึ้นไปถึงขั้นแบบมีชื่อไปอยู่แบบทีมชาติเวลส์ชุดเยาวชนนะฮะมีเพื่อนเป็นนักเตะดาวดังในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับอย่างอารอนแรมซี่เกเรตเบลเนี่ยโหไปอยู่ระดับเรอัลมาดริดเลยนะฮะที่ประเทศสเปนแล้วก็มีคริสกันเทอร์นะครับนี่เป็นเพื่อนเก่าในวัยเด็กของทางด้านมิก้าชูนวลศรีและหลังจากนั้นครับมิก้าก็ย้ายจากเวลส์นะครับมาเล่นให้กับประเทศไทยนะฮะโดยตอนที่อยู่ที่เวลเนี่ยเขาเป็น academy ของทีมที่เคยไปถึงระดับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะมิก้าเนี่ยเคยเล่นอยู่กับคาร์ดิฟซิตี้นะครับเป็นในช่วง academy ในช่วงเยาวชนนะพอย้ายมาเมืองไทยนะครับก็มาเริ่มต้นอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดในปี สองพันเก้า นะครับเป็นปีที่เมืองทองเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดนะครับในปี สองพันเก้า หลังจากนั้นก็ไปเล่นสุพรรณบุรี เอฟ ซี บี ซี เทโรศาสนา บางกอก เอฟ ซี ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนี่อยู่ยาวนานประมาณสัก เก้า ปีเต็ม แล้วก็สโมสรสุดท้ายคือลำพูนวอริเออร์ฮะเราในช่วงเวลาที่เล่นกับสโมสรเนี่ยมีแต่สโมสรใหญ่ๆทั้งนั้นกับทีมชาติไทยนะครับในรายการใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเอเชียนคัพนะฮะหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียฟุตบอลชิงแชมป์ภูมิภาคอาเซียนนะครับหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ในสมัยนั้นนะครับแล้วก็เป็น เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup ในสมัยนี้นะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยอยู่ในรอบสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่ประเทศ ยู เอ อี ด้วยโดยช่วงเวลาที่ใกล้จะแขวนสตั๊ดเนี่ยกับลำพูนวอริเออร์เนี่ยทางด้านมิก้าก็มีการลงเรียนนะครับยูฟ่า license นะครับจนจบยูฟ่า A license มาแล้วเป็นนักเตะระดับทีมชาติไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถจบยูฟ่า A license นะครับแล้วก็กำลังจะต่อโปรด้วยโอ้โหถ้าต่อโปรนี่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของนักเตะไทยเลยที่ไปเป็นแบบ Pro license จากทางด้านของยูฟ่า โดยถือว่ามิก้าเนี่ยมีการวางแผนชีวิตในเรื่องของฟุตบอลที่ดีมาก และในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลำพูนครับเขามีความผูกพันกับบ้านเกิดนะครับมีความผูกพันในการเป็นเด็กเกาะที่สมุย ก็มีการมาคุยกับทางด้านของสมุยยูไนเต็ดมีการมาคุยกับทางด้านของมาลาเลน่าเนี่ยแหละฮะทางด้าน Academy ของโครงการมาลาเลน่าก็มีการเข้ามาคลิกกัน มาทำโปรเจกต์ร่วมกันครับโดยมิก้าชูนวลศรีเข้ามาตอนแรกสุดเนี่ยมาเป็นทางด้านของ brand ambassador นะครับให้กับ Academy ของมาลาเลน่าและก็ทำงานร่วมกันก็เป็น brand ambassador แนะนำสมุยยูไนเต็ดตอนนั้นยังทำ Academy นะและสุดท้ายครับในช่วงหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจแขวนสตั๊ดประกอบกับในปีนี้เนี่ยทางด้านของมิก้าชูนวลศรีก็มีความใฝ่ฝัน ว่าอยากจะมีทีมบ้านเกิดฮะเป็นทีมระดับสัก semi-pro ก่อนก็ได้เป็นทีมบ้านเกิดในเกาะสมุยเนี่ยแหละฮะอยากจะทำทีมก่อนซึ่งมันไปประกอบกับทางด้านของ Academy ของมาเลนาที่สร้างไว้เนี่ยมีชื่อนะครับมีเอ่อเรียกได้ว่ามีสิทธิ์ในการทำทีม semi-pro ในโซนภาคใต้อยู่แล้วนะครับภายใต้ทีมน้องเนี่ยตอนแรกเนี่ยเล่นอยู่กับภาคตะวันตกนะ semi-pro ในภาคตะวันตกเป็นมาลาเลนา เอฟ ซี นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะเล่นในโซนภาคใต้ด้วยก็เลยไปคุยกันกับผู้บริหารของมาลาเลนาทำสมุยยูไนเต็ดขึ้นมาไหมเริ่มต้นเนี่ยการคุยกันเนี่ยแป๊บเดียวครับคลิกแป๊บเดียวเมื่อประมาณสักต้นปีที่ผ่านมานี่เองที่เริ่มมีการทำอะไรจริงๆจังๆคือมิก้าเนี่ยมีการบอกว่าเฮ้ยมันมันเริ่มต้นเร็วมากประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนที่การแข่งขัน semi-pro จะเริ่มต้นขึ้นและหลังจากนั้นครับก็มีการเริ่มคัดตัวเลยฮะมิก้าเนี่ยเป็นคนคัดตัวเองแล้วก็มีเด็กเกาะนะครับเด็กจากเกาะสมุยแล้วก็หรือว่านักเตะที่อยู่ในโครงการ Academy ของมาเลนาอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาคัดนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนสุดท้ายครับก็ได้ทีมชุดหนึ่งที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลเซมิโปรลีกโซนภาคใต้ภายใต้ชื่อทีมสมุยยูไนเต็ดครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นแชมป์นะโดยโซนนี้จะมีแข่งขันอยู่แค่สองทีมนะครับนั่นก็คือทางด้านของสมุยแล้วก็ทางด้านของชุมพรโดยสมุยยูไนเต็ดเนี่ยแหละฮะต้องแข่งในรอบคัดเลือกเพื่อที่จะผ่าน ขึ้นไปสู่ไทยลีกสามเนี่ยเจอกับชุมพรยูไนเต็ดครับแข่งทั้งหมดสี่เกมสี่สัปดาห์นะฮะและสุดท้ายครับสมุยยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่สามารถที่จะผ่านนะครับเลื่อนชั้นจากเซมิโปรภาคใต้นะครับในฐานะแชมป์ขึ้นไปอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสามโซนภาคใต้ครับนี่แหละฮะเป็นเรื่องราวของการเดินทางของสมุยยูไนเต็ดโดยในช่วงเวลาสี่เกมนี้ทางด้านของมิก้าชูนวลศรีนะครับนอกเหนือจากการรับบทรองประธานสโมสรผู้บริหารสโมสรที่ต้องบริหารเรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ยของสโมสรเนี่ยตั้งแต่ตอนคัดตัวเป็นทีมงานสตาฟโค้ชเองด้วยแล้วก็ส่งตัวเองนะฮะส่งชื่อลงสนามด้วยแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ฟิตมากเพราะว่าร้างสนามไปนานแขวนสตั๊ดมาประมาณสักปีกว่านะครับก็ค่อยๆซึมลงไปนะฮะทีละสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงโดยก่อนนัดสุดท้ายเนี่ย เขายิงฟรีคิกสวยมากนะฮะ ไปดูกันได้เลยที่หน้า wall ของมิก้าชุนวลศรีนะครับ ยิงฟรีคิกสวยมากประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า หลานะฮะ เสียบแบบมุมสามเหลี่ยมเลยนะครับ เป็นนัดนั้นเนี่ยเป็นนัดที่ไปเยือนแล้วก็ยิงตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยรวมผลต่างๆ ทางด้านของสมุยยูไนเต็ดได้เลื่อนชั้นนะครับสู่ไทยลีกสามนะฮะหรือว่าลีกอาชีพในฤดูกาลหน้านะฮะปีหน้าเราจะมีทีมเกาะแท้ๆเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกสามในภาคใต้นะฮะสมุยยูไนเต็ดนะฮะใครที่อยากไปเที่ยวทะเลใต้นะครับแล้วก็ดูบอลไปด้วยนะครับใครที่อยากไปเกาะที่ภาคใต้แล้วก็ดูบอลไปด้วย ตอนนี้มี option มีตัวเลือกมี choice ที่สวยงามมากๆ ก็คือสมุยยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะเดินทางนะฮะด้วยไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าจะเป็นเครื่องบินไปที่สุราษฎร์ก่อนนะครับแล้วก็นั่งเรือไป แล้วก็เที่ยวบินมีเที่ยวบินด้วยนะครับที่จะไปดู สมุยยูไนเต็ดได้นะครับแต่ว่าจำนวนเนี่ยอาจจะต้องไป research นิดนึงนะครับว่ามีจำนวนเที่ยวบินอะไรยังไงนะครับแต่ว่าน่าสนใจผมเองก็สนใจนะฮะที่จะไปเที่ยวสมุยแล้วก็พร้อมกับไปดูบอลด้วยนะครับนี่คือหนึ่งในทีมที่น่าสนใจเลยทีเดียวที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากเซมิโปรมาสู่ฟุตบอลไทยลีกสามในฤดูกาลหน้าครับสมุยยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทางด้านของมิก้าชุนนศรีต้องยินดีกับเขานะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีวินัยมากๆ ตอนเล่นนี่ก็มีวินัย แล้วก็พอเลิกเล่นแล้วเนี่ยมีการวางแผนชีวิตตัวเองอย่างดีเยี่ยมนะฮะไปเรียนยูฟ่าจนจบยูฟ่า A License นะครับแล้วก็มีธุรกิจในประเทศไทย แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับฟุตบอลเป็น brand ambassador แล้วก็โอ้โหตอนนี้สร้างทีมเป็นรองประธานสโมสร ผมว่ามิก้าเนี่ยมีความคิดในเรื่องของฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็น่าจะไปได้ไกลกับเส้นทางฟุตบอลในสายบริหารนะฮะมิก้าชุนนศรีก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเขาด้วยกับการทำทีมสมุยยูไนเต็ดในครั้งนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปดูนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวของสมุยยูไนเต็ดที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับและพบกันใหม่กับจอห์นสตอรี่ในโอกาสหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ